สาธุเจริญพรเด้อตอน,ย,นย,ยมมณนนีมาสมวัตองค์ตื้ออันนี้คือพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออยู่วัดองค์ตื้อเนาะอยู่นครลยวิ่งจันทร์สร้างขึ้นโดยสมัยรัชสมัยพระเจ้าส,สายเสตาธิราชนี่ก็คืออันนี้คือศิอนนอาบบาลปะล้านสางรวมสมัยเนาะถ้าเป็นต้นๆก็จะเป็นของ จเจาฟพังงุมอันนี้มันก็อันนี้ก็คือมีไฮไลท์ถ้าปกติถ้าจะเห็นอยู่อยู่อันนั้นเป็น,นยอดโซฟาของวัดพ,พระพก้วอเคาอินว่าโซฟาเฮาเทียนสิ่งเดียวตัวอยู่วัดชื่อสะเกตก็มีเนาะ แต่วัดอยู่สีสิเกตก็อันนี้คือคำไหว้ของพระเจ้าชายองตุประทานพองเป็นประธานสงฆ์ท่นมรณภาพ้น้นนอมันเป็นอดีตเจ้าวสอยุน,นี่อันนี้คือวิหารของอนนมันทัานจะเปิดทุกเมื่อเลย อันนี้น่าจะมูลนิม่จัวเสุาเฮยังนี่ยูเคียนางในออยังยกตัวอย่างคือไม่ออกพันวาสูนมนเดสูรให้ได้่ะอวันนีสู้คูแค้นนี่ังไหแล้วแต่สัทธาบอกรือว่าทไหโอ้มีสาบาททางนี้ พายเขาทักเองบอกเลยว่าจะได้นี่ยซื้อหายูหานนี่<า>เขาซื้อมาจะใส่นี่ยที่จ้าว่ามีลูกปัดพร้อรมว่า,าเป็นบอกมี่มี่มีบอกซื้อยูหานเลวเขามามาสูตรอิฐทหารเป็นบอกอ๋อจัะบาดแขนไม่ออกพคนเนาะโอ้มีคนไทยไม่มาที่น,น,าานี่เนาะอือโอ้คัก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 โยมมาหลายมัลสโอนี่ บ่เป็นไดบ่เชา่นเสาร์วันศีมาล่วันเสาวันคนลาวฮบ่คนคนไทยอคนลาวเันศ่ออวันศุลแสดงมืออื่นนเต็มแน่นอนมืออื่นนี่เนาะมืออื่นมือหือบนขาสากเนาะจหน่อยมาเตไซจหน่อยจ้ามาแต่ซหนีหกพันมาแตหกพันป้าโถมาอยู่นี่จะกปีแล้วนี่ย้ากอจ้ะ้าหกเดือนเดือน อยู่สำเนียเมันแต่หัวพันคอมเมนลูกศิษย์อาจารย์ตู้วะมาแต่หัวพันอาจารย์ลำพันอาจารย์ลำพันเอออันนั้นฮะอันนั้นอยู่อันนั้นฟงซาลีเนาะอาจารย์ตู้อันนี้อยู่หัวพันอาจารย์ลำพันอาจารย์ลำพันเจ้าแข้งดิเจ้าแข้งเจ้าแข้งหัวพันอาจารย์ตู้ไปอันนั้นฟงซารีเนาะเออเนรื้มรืมรืม เนีมาเหลีมกินเนาอยู่ในตไปได้หรอแล้วหนี่คนก็คูแคนเลยปั่นกันว่าคืออะไรนี่มีเป็นนวยแล้วั่นเรบัาอแต่ว่าางอขให้ได้ไดเลยนนยด้ยเจ้าก้าะาเอยนแต่ละมือเหรอบอสเยนกันเล่อนห่มบ เพราะว่ามันเปลี่ยนกันเฮียนเนี่ยดิเนอะยังเฮียนเนาะไงก็ว่าพอเงินเฮียนตัวเนาะเออเป็นเจ้าใหญ่เพ้่มดดมาการมกราบได้เนาะ เหรียญของวัดเหรียญพระเจ้าใหญ่องค<อ>์ตื่อพระเจ้าปอยบูชาเนาะอือบูได้ไม่อืมนี่เดียวหกบูได้สิบบูชาครับอืมเท่า่โอ้พระเจ้าใหญ่องค์ตื่อจำลองเหรียญมันก็จะมี เอ้อไทยเขามาามกษัตริย์นี่งนเงินเินฮับบูชาฮับจองบูชาและวัดธูมุุพระเจ้าพระเจ้าองค์ตื่นเห็นปะอ้วาวันเฮ็ดใหม่ป่นี่โอ้สาธุ เป็นพระเจ้าองค์ตึงจำลองเนาะพันสิไปประดิษฐานอยู่ใส่นาะวันนี้พนันอาจมีมองวัดพันสิสาาร้างแล้วเนี่ยออตัวใดที่ข้าเจ้าไปเบื้องนั้นมานิา่บะอะไรแต่ว,วา่าแทนมันอยู่หันนิบบะสององค์านอา,นนาจะเป็นองค์นั้นที่เนาะ แต่ก่อนประดิษฐานอย่นีที่ว่าส่วงหนึ่งพี่กระจ้าเจาเ,จอเอาไปเนาะถ่ายก็ะไดกลับมาคืนอันนี้เขาจะเบ่งทางหลังทางหลังของพระเจ้าใหญ่องค์ตือ้อเป็นทองสำริดเนาะเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งอยู่ในนะครหลวงจันแต่ว่าส่วงหนึ่งวันในใจว่าถือทำลายหรือบอ่อในส่วงวนั้น ก็น่าจะถึกแต่ว่าบ่อนั่นกำมางบุรณะใหม่แต่นี่ยพน่าจะบุรณะใหม่บาครั้งล่าสุดบ่อกี่ปีนี่เองเนาะสถานการณ์ซาตัวนี่เป็นแถวพระอนี่ถ้าพิพิธภัณฑ์พันแล้วประเภทพิพิธภัณฑ์ของโบราณพันแล้วน่าจะประดิษฐ์ประสานอยู่หันมันจะปลอดภัยส่วนอยู่นี่มันจะบ่อแบบมันเป็นอะไรเนาะ แต่ก่อนมันเท่ากับบอ่อหนาแนนนสะสถานเป็นวัดองค์ตือเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และวัดเก่าแก่ของ,ของ,ของ,งนครราชสีม์ของประเทศลาวห้วองสำมหาวัตัวในนี้เยอะมากก็จะเห็นในอันนั้นจะมีมองสูนยน้ำมนต์มีมองผูกแขนมีเจ้าหน่อยพันธามศูตรทครับผูกเนาะไดพ้พอดมาอเต๋อส่หน่อยทองระบาพอดแบบผูกแขนโอ้เจ้าหน่อยพันผูกแขน ขึ้มไห้พระบ่เนี่ยเออเขาเจาเห็ดบ่คอยอันนั้น,นเนาะนีออ่ยังเรื่องความอลังการของวิหารของเพิ่นเนาะตะวัน เจะนา้องค์ตื้อมาไ,ไมด้เล้วมากราบมาขอพรสักราบุษาสาวพุธทั้งหลายทั่วทั่วโลกล่ะสาวพุธสิทิส์ทาาสีทิดาครูบาอาจารย์มาจากสีทิศมากราบไหวพันเปิดคู่มือพันบริปิดตรูนาใหม่เห็ดใหม่มัดตันนี้อาจารย์งาม จะให้เจะมาเบิ้งทางทางนี้เนาะนี่เสาขว,วาเสาใหญ่เป็นองต้เบื้องเดียกันหมดเลยทางนอกส่วนท่านบอกแล้วก็นี่คือในแหล่พิพิธภัณฑ์อพอท่อานของสมเล้ไกล้สี่แหล่แล้วนี่ อันนี้คือสลาการปรเรียนสำหรับจัดกิจกรรมยังเ่องต่างใบพระศพลองแย่งยมอันนี้คือเสาเซมาธรรมจากกับตูโก้ทางล้างเนี่ยจะเป็นห้องเฮี่ยนเนี่ยเป็นวิทยาลัยสงฆ์องค์ตือสำหรับพระกบุคลากร,กรคู่ ครูสอนธรรมะครูสอนอย่างต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่อยู่นี้มันเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นมหาละไแต่ว่าเยี่ยนเดี่ยวเกกับ,กบย,ยี่นี่สาขาเป็นยาตีมันจะมีสองหนึ่งคือสาขาพุทธศาสนาสองก็าาคือภาษาอังกฤษนองนั้นก็จะเป็นอนุปริญญาไปพอได้เย,ยียนจบจะเพียก็จะไปสอนแต่ละห,ห้องเรียน ส่วน,นเขาเลยเป็นจันเนี่ยเขาจะับพี่สอบอยังก่อนตั้งแต่สวรรค์ะเขียลงขึ้นมานี่ยคู่จะมาจากจากในแดววัดองตอเนอะาะทายูภาคใต้ซีแพงภาคใต้ก็จะอยู่อยู่วัดจำอยู่อยู่วัดหลวงจับบาซากอยู่เมืองปักเซ่นั่นคือมองผลิตบุคลากรที่กัน อันนี้คือตัววิหารเนาะตัวตัววิหารอาจจะเป็นซิมพ้อมอย่างนี้นวิหาวรวัดองตือ้ออยู่วัดทั้งข้างก,ก็คือวัดไฮโซตรงกันกับมีเสา มีเสาอาสโศกพร้อมเด้อโอ้ลืมเบ่งมีเซมาธรรมจรักรมีเสาอาสโศกอยู่นี่ครบมัดนนวัดองเตืรอปัจจุบันเป็นจอานอาวสอเจาจ์ในพ่วงสังเกตอยู่แล้วเนี่ยจะมีอันนี้เขาเอิ้นโซฟาเนาะ โผ่าเท่านี้นี่จากสมันจากหยอดสองสีเป็นเก่าถ้าสมัยต่กอนนี่จะว่าเก่ากับเป็นวัดอารามหลวงอ่โดยมีการพระราชทานสมัยราชานาจักเรเล่าเนี่ก็รัจะพระราชทานาวัดอารามหลวงเก็คือจะมีหยอดสซผ่าเก่าหยอดในจะเป็นส่นหลายที่ตามที่เราเห็นถ้าเป็นวัดลาดธรรมดาก็จะเจ็ดลงมาเนาะ เจ็ดห้าสามอยนี้แต่เี๋ยันเป็นพระรา,ามหลวงอาจจะเป็นเก่าขึ้นไปอันนี้จะจะบบมั่นใจพรนได้อข้อมูลตัวนี้แต่ว่าส่วนหลายเขาจะเห็นแบบนั้นพระอารามหลวงวัดพระอารามหลวงยันเซ็นคือจังหวัดเชียงทองบบเขาจะมีเก่าให้กันเออ,อยู่นี่เราขเนียมกันนะนี่แหละเป็นพระอารามหลวงของแสดงว่าอันเดีนี้เขาจะบบมีบริเอวณพระอารามหลวง แต่ว่าเป็นวัดธรรมดาวัดตวัวฮองโบีกษัตริย์แล้วเนาะเป็นเป็นก็จะเอิ้นวิหารซือ้อๆท่างนน้ามาชมหาก,กาไ้ได้ ส่วนในกุฏิพรนะเนาะกุฏิจะมีสองสองฐานกุ่พระอาศัยของครูบาอาจารย์กุฏิกับหลุนเก้าแก่นี่เนาะเบื้อนะงแต่ปองเยี่ยมหน้าต่าง,งโอ้มีสามเวรอย,อยู่นี่มันพระเนียนร้ายมันเป็นห้องเยียนพร้อมอันนี้คือพิพิธภัณฑ์ไกลสุร่ายแล้ว 啊直接这里了。